สวัสดีครับผม กินข้าวเย็นครับทุกคนครับนะ เวลากินข้าวเย็นแล้วครับวันนี้ก็ได้ กะเพราไก่ กับไข่ดาวนะครับ กะเพราไก่ไข่ดาว ฝีมือฝีมือแม่บ้านนะครับนะ แม่บ้านมีเวลาช่วงนี้นะครับ ใส่ซอสมะเขือเทศลงไป ซอสพริกหน่อยนะว่าซอสมะเขือเทศ
เอาไอ้สัตว์แกะไม่ได้ลืมใส่ ไอ้สัตว์ ลืมใส่ใส่เอาก็ได้โอ้ทันอยู่ แกะใส่ไปดิ
ไม่ใส่แล้ว
ว่าแล้วมันไม่ไม่ไม่ค่อยมันเลยวะไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เลย
สั่งข้าวมา
ใส่น้ำมันนี่เหี้ย
โอ้ เปลี่ยนกันไว้โอ้
อ่ะเป็นวะ
มันไม่ค่อยอร่อยด้วยถ้าไม่ใส่น้ำมันอ่ะ มันไม่ค่อยหอมน้ำมันอ่ะน้ำมันอ่ะมึงรู้ว่าน้ำมันเหี้ยเนี่ยมันมีมันมีมันมันมีความหอมของมันเว้ย
อืม
รู้เออถ้ามึงลืมใส่ไงไอ้สัตว์เลยไม่ค่อยอร่อยไงไอ้เหี้ย
เอาเลย
แล้วมันก็ไม่ค่อยมันด้วยน้ำมันก็ไม่ค่อยมันมันไม่ค่อยไม่ค่อยลอยอ่ะ เดี๋ยวนะเหมือนเหมือนเหมือนพี่ตีดิเหมือนพี่ตีดิ
ก็ว่าอยู่ทำไม ทำไมไม่มีน้ำมัน
นะมันไม่ค่อยไม่มีมันลอยเลย
ไม่ตอนแกะมามันมีแค่ ผงผงที่เราปรุงอ่ะ
อยู่ล่างเนี่ยลืมลืมมอง
เออมันอยู่ใต้เส้นเลย
แม่ดูไม่ดีเลย
คนแกะดู
คนแดกดีกว่าคนแดกแดกง่ายกว่าแม่แดกลืมแกะไอ้สัตว์
กินข้าวกับผัดกะเพราพี่น้อง
แม่แล้วเปิดมาไม่มีผงปรุงทำไงวะ แล้วแม่งเดี๋ยวแล้วแล้วมึงต้องไปเปลี่ยนเยี่ยบังเยี่ยบังยังไงวะ เยี่ยงงอยู่ว่าเยี่ยบังต้องเปลี่ยนวะ พวกมึงต้องลบกันไหนไอ้สัตว์
อืม ก็
มึงก็คุยว่าเอ้าผมผิดอะไรอ่ะไม่มีเครื่องปรุงแต่แต่ตายไอ้สัตว์เยี่ยบังบอกแบบไม่ให้แม่ อยากได้ไอ้สัตว์ไปซื้อเดี๋ยวซื้อใหม่ไอ้เหี้ย
ก็
คุณนึกข้าวจะซื้อน้ำเลยเยี่ยแดงก็แดง
หมูย่าง หมูพันตะไคร้ทุกคน
มึงไม่เคยซื้อเที่ยน้ำเลย
อืม
ที่ไงเออ อยากกินมาก เกลือบ้าเสียไปสี่บาทใหญ่เนี่ยเข้าเซเว่นเดี๋ยวสองห่อต้มอยู่นี่เลยเขียว
แต่ไม่เอาซอง แต่ไม่มีถ้วยใส่
โอ้เนี่ยมึงเก็บไว้เลยนะถ้วยเหี้ยเนี่ยเก็บไว้เลยนะ
ก็นี่ไงกาดไม่รู้เก็บไว้
เออเออเก็บไว้เลยนะ แต่มึงเก็บไว้ได้ได้ได้นานเลย
ก็แค่นี้ก่อนนะทุกคนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับผม
เพราะว่าเวลามึงกินอ่ะ ไอ้ซอกไอ้ซอกมึงกิน